คเล็กในรุ่นซุปเปอร์ทรนเกอร์3มมลายเฉพาะ b l u i b r a r y presents the next era of modern trailer sounds the new gold standard in your face cutting edge ready to use 2696นะครับ สามขาเล็กในรุ่นซูเปอร์สตองเกอร์สามมิลลายเฉพาะตัวตัวนี้ครับระยะไกลนะครับตัวนี้มาเลยครับรอบนะครับยผ่านครับ ก้าเจ็ดนะเฉพาะตัวตังน,น,นี้ครับชมพูะสะท้ athletes, อนแสงครับอผ่านครับหกเก้าแปด เดียวจะซ่อนแสงลายเฉพาะตัวตามนี้ครับโอเคหมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับชมคลิปสอนคว้างกันต่อเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับ นี่เราจะจับบูมแมลงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บไปอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมแมลงมาให้ติดตัางมือเลยครับหักข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉาก ขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนคว้างนะครับจับล่มลวมนะครับไม่ต้องบิดแน่นนะครับหรือแว่งก่อนความรู้สึกล้มลมไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับกขสศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สบัดให้ขมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแมลแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าคว้างออกตัวนวนโนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ I'll